วันนี้เราตามแนวทางของ ช่างซ่อมรถหรือว่าพ่อสิทธิ์นะครับ FC ครับงวดที่แล้วนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะแต่ว่ามันเยอะนะมันหลายหางเนาะมันหลายหางก็เลยมันเลยยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ
ก็บอกมันเพี้ยนก็บอกอยู่
ตาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแก้มือใหม่นะครับ FC ครับผมมันเข้าหลายหางนะมันเยอะนะครับตาบอกว่าจะเอาแบบเน้นๆน้อยๆให้ FC เลยนะครับจะขอ4งวดเลยนะตาว่าอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามเป็นกำลังใจให้ตาด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกันครับว่าแนวทางงวดนี้ตาได้ตัวไหนนะครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสวัสดีครับตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน FC ทุกคน
เป็นยังไงตางวดที่แล้ว มันเยอะเนาะตาเนาะ
ไม่ใช่มันเยอะหรอกตาบอกมันเพี้ยนก็บอกมันเพี้ยนสองงวดสองสามงวดก็บอกอยู่
อืม ตาให้ตัวไหนนะโค้งสุดท้ายน่ะ
โค้งสุดท้ายให้ตอง9กับตอง6
เออ แล้วทำไมมันได้63อ่ะ
เอาก็เอา6ก็เอา6ไปลบ9ก็เหลือ3ก็ตาก็บอกพูดให้ฟังอยู่ใช่ไหม
อื ม
ครับ
เอา3ไป6ลบ6ก็เหลือ3ตาก็ได้6
อืม
6 3 9 9 3นั่น
โอ
แต่ว่าเลข2ตัวก็ 56เข้าอยู่นะครับ
้ เข้า56ก็เข้า
ก็บอกว่า49ถึง59เอาออกไปเลยมันออกตัวหนึ่งนะ
อืมค่ะ
ครับ
เห็นไหมล่ะ
ครับผม
แต่ตาให้55มันออก56อ่ะ มันก็ไล่ขึ้นไปนะตาก็บอกอยู่
ครับ
ก็เล่นเอา
มัน
ตาไม่ได้เน้นเนี่ยมันเยอะว่า
ตาบอกว่า
มันจะเพี้ยนเพี้ยนน่ะ
ครั้งนี้คือจะเอาน้อยๆเลยใช่ไหมตาไม่เอาเยอะแบบทุกงวดแล้วเนาะ
ไม่เอาจำได้ไหมวันจันทร์ที่วันจันทร์วันอังคารวันจันทร์ที่16 มันออก392เอานึกกันให้ดีนะ
อืม
FC ทุกคนนะนึกกันให้ดี
โอ้มันย้อนหลังเหรอตา
ย้อนหลังนี่แหละมันจะไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยงวดนี้เหมือนกันออกวันจันทร์ที่ 1นับหนึ่ง
โอ้อันนี้ เริ่มนับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
โอ้นับหนึ่งใหม่เลยนะตาเนาะ
อืม
นับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่สี่งวดเพราะว่ามันมีมันพฤหัสเพิ่มมาอีกวันนึงธรรมดาแค่วันพุธแล้วก็ไปวันศุกร์ข้ามพอข้ามวันมันจะเพี้ยน
ครับ
ว่างั้นดีกว่า
สี่งวด
มันนี่เดี๋ยวเที่ยวนี้ต้องสี่งวด งวดที่แล้วมันแค่3งวดใช่ไหมแล้วมันก็เริ่มเพี้ยนใช่ไหมน่ะใช่ไหมก็บอกแล้วของตาจะเพี้ยน2-3งวด
ครับ อืม
เข้ามั่งไม่เข้ามั่งอันนี้เนี่ย บิดไปบิดมาเนี่ย
ครับ
2-3งวดมีตอนนี้มานับหนึ่งใหม่
อืม ครับ
งวดนี้มานับหนึ่งกันใหม่นะ
นับหนึ่งใหม่เลย
นับหนึ่งใหม่วันจันทร์ใหม่ว่างั้นอ่ะ
อืม
อืม
ไอ้วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นี่เพี้ยนจะเพี้ยนมากๆเลยถ้าออกวันอาทิตย์ยิ่งเพี้ยนเลยล่ะ
ครับ แต่ถ้าเกิดออกวันจันทร์นี่เป๊ะ
จันทร์อังคารพุธเรียง3วันนี่มันเพิ่มพฤหัสอีกวันหนึ่ง
เดะ
เพิ่มมันพฤหัสอีกวันเอาดูไปทิน
รอบ รอบนี้ออกเดือนไหนออกวันที่เท่าไหร่ครับนี้
ออกวันที่1กันยายน
อืม
ออกวันที่1กันยายน เนี่ย
วันจันทร์
วันจันทร์ที่1 กันยายน
ครับผม
เนี่ยวันจันทร์ที่1 กันยายนมันก็วันจันทร์ที่16กันเดือนไหนจำไม่ได้มันออก392นะ FC ก็คงจะ เข้าใจเห็นอยู่
ครับ
เห็นตาบอกให้อยู่เมื่อก่อนเนี่ยแต่ว่า YouTube ไม่มานะ YouTube ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ตาให้เจ๋งๆอะไรงวดนั้นน่ะ392
อืม แต่ว่างวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาคือมีทั้ง56มีทั้ง 63แต่มันเป็นชุด3 ตัวตัด
มันเพี้ยน จำ ตาติดเอาไว้จำตาติดเอาไว้ทุกคน
ครับ
ถ้าติดไทยเรียกเยอะๆนะเรียกมันจะเพี้ยน เลือกเล่นเอา
อืม ครับ
ไม่ใช่มาให้เล่นให้เล่นแต่เลือกเล่นเอา ตาติดก็ไม่เน้นเพราะว่าเรียกตาติดจะเพี้ยนอ่ะ เนี่ยมันเพี้ยนมา2 งวดแล้วไหม
ครับ ทีนี้
แต่งวดนี้มันนับหนึ่งใหม่ละ
FC บอกขอไม่เยอะนะครับขอน้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ จำไว้เลยวันจันทร์ที่16เดือนอะไรวะ มันออก392
ๆอืม
ตาทำได้329
อ๋อถ้าเกิดออกวันจันทร์ใช่ไหม
เดี๋ยววันจันทร์นับหนึ่งเลยนี่นับหนึ่งไหมงวดที่หนึ่ง
อืม
งวดที่หนึ่งตาทำได้329มันออก
ครับ อันนี้คือสถิติย้อนหลัง
มันออก392
ครับผม
นะ แล้วก็มา
เอาเป็นไงตาที่ว่าฝันยังไงครับผม
ตัวเลขยังไม่เอาใช่ไหม
ก็เดี๋ยวท้ายคลิปครับ
ท้ายคลิปค่อยว่ากัน
เดี๋ยวฟังตาฝันก่อน
ฝันว่า ช้างตากำลังเก็บที่นอน
ครับ ครับผม
ตากำลังเก็บตรงนอนพับที่นอนหมอนมุ้งอะไรดีจะเก็บมุ้ง
ครับ
เอาโคนหางมาดุนหลังนี่
เออ
ช้าง
เออ
เอาโคนหางมาดุนหลังนี่มาเอางวงมารอบเอวนี่ เอามาตบบ่าเอามาวางบนหัวตา โอ้ยบอกท่านมาจากไหนเนาะวะ
อืม
ต้นมาใหม่
ท่านมาจากไหนเนาะวะ
อืม ครับ
ก็ไม่พูดวันแรกที่ฝันไม่พูดนะ
ครับผม
2 คืนละ2 คืนแล้วเนี่ยมาคืนที่3เนี่ยมาคืนฝันอีก ฝันมาเล่นอย่างเก่าอีกเนี่ย โอ้ยถามว่าพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยพ่ออยู่แถวไหนเนี่ยทำไมมากวนลูกช้างบ้านนี้วะ
ครับ
ตาเขาก็พูดมาคำ อยู่แถวนี้แหละพูดแบบประชดประชันเนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
อืมช้างใช่ไหมพูดนะโอ้
อยู่แถวนี้
ครับ
ตาก็โอ้ยแถวนี้จะมีที่ไหนเนาะว่านึกอยู่
อืม
เห็นไหมนี่ชี้มือไปดิ
โอ้ โอเคครับผม
โอ้ยพอเข้าไปเห็นจริงๆอ่ะปื้อขนลุกเลย
อืม จะตีเป็นตัวไหนล่ะตา
ก็ประเช้านี้มาตาตื่นมาเป็นเลข8อยู่ตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยจริงๆนะรอยยังอยู่นี่
เป็นเลข8อยู่ที่พื้นเลยเหรอครับ
เป็นเลขแปด
เนี่ยเป็นมองอย่างนี้เลยนั่นน่ะรอยยังอยู่นั่นน่ะ
โอ้แปดอะไรล่ะตา
8ตัวเดียวโดๆเนี่ย
เอาจะตีเป็นตัวไหนล่ะตา
ก็ตีเป็น8เนาะ
แปดอะไรดีอะ จับคู่ให้หน่อย
สิบ่แปดเก้าบ่สร้าง
เออช้างก็เก้า
ไม่ใช่ แต่ช้างเขาว่า9นะแต่ว่าตาไม่ใช่อะตาทำมาออกไม่ใช่ไม่มี9
ตาว่าตัวไหนครับส่วนตัวตาเนี่ย
2
สอง
2
ตีตาตีเป็นสองช้างเนี่ยนะ
ไม่งวงอะ
งวง
ไม่ได้ตีทั้งตัวเอางวงมาดูหลังเนี่ย
ถ้าเกิดตีทั้งตัวนี่จะตีเป็นตัวไหน
เป็น 9
928อย่างนี้เหรอตา โอ
อันนี้ฝันนะ
้
นี่ฝันนี่ฝันอันนี้ฝัน
ฝัน ฝัน
928
ฝันไปก่อน
928อันนี้ฝันนะ FC นะเดี๋ยวค่อยไปดูสูตรกันนะครับ
อันนี้เลขฝันเอาก็ตีกัน
928
เอา
โอ
928
โอ้ย้เบิกทรัพย์มันตีเสร็จเรียบร้อย
ฝันเห็นช้างเนาะ
แล้วแต่ สอง
928
หนนี่ฝังสองหน
สองคืนซ้อนเลย
ไม่มันเว้นมาคืนนึง
อืม
เว้นมาคืนนึง แล้วก็เลย วันเช้าก็เลยไปดูเอ๊ะแถวนี้มีที่ไหน
เอาช้างมาดุลละเอาอะไรมาดุลหลังนะ
โคนหางอ่ะ
เออช้างน่ะ
โกกเขาเรียกอะไรวะ ทาง
งาเหรอ
อีสานเรียกอะไรที่เอามาอย่างเงี้ย มาถุนมา ถุนมาถุน
งาช้างเหรอหรือว่าไงหรือหาง
โกกขวางโกกหางอ่ะ
กกหางโอ้เอามาดันหลังตา
ตรงตะงกตรงหัวนั่นน่ะ มาดันหลัง
ตีดูนะตาฝัน
ท่านเอาไอ้ตีก็ตีเอา
อืม
ตีก็ตีเอา
แล้วสูตรตา
อันนี้เรื่องฝันอันนี้เรื่องฝัน
แล้วตาทำสูตรนะตาทำสูตรได้ตัวไหน
เอามันตรงเลย
ตรงเลยตัวไหน
มันตรงเลย
ไหนขอคัดลอกหน่อยตา
ตรงเลย
ไหนมาขอคัดลอกหน่อยมันตรงแบบไหน
ฮะ เอาไปลอกที่เอาไปลอกที่เอา
มา
ทำไว้น่ะ
โอ้ไม่หลายหางนะงวดนี้เนาะ
เจ๋งๆเลยโอ้ มีแค่นี้ กับเลขฝันเอ้า
เอาเข็มตัวใหญ่ๆ
ครับ คือมีไม่หลายหางนะตาเนาะ
อืม
เอาก็บอกแล้ววันจันทร์ที่16อ่ะ มันออก239ไอ้329ตาทำได้อะนะ
ครับ
มันออก392อ่ะ มันออก392งวดนี้มาตกครบรอบแล้วนับหนึ่งใหม่
ครับ
งวดนี้มานับหนึ่งใหม่
อืม
ตาถึงมั่นใจว่ามันนับหนึ่งใหม่เนี่ยโอเคเลย
ครับ
แล้วงวดสองมันจะมีงวดบวกลบ นึกออกไหมวันอังคารมันจะมีบวกลบ
ครับผม จะมีบวกลบเนาะ
แล้ววันพุธก็จะมีบวกลบอีก
อืม
แล้ววันไปวันศุกร์จะไม่มีบวกลบแต่เด๊ะเลยตรงๆเนี่ย
เด๊ะๆเลย
เอาละทีนี้ละเข้าท่าละเข้าที่ละ
เข้าที่เลยนะตาเนาะ
ตอนนี้เข้าที่ละ
อืม
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
ให้ตี ที่มันเพี้ยนมาแล้วก็มันก็เพี้ยนก็เข้าทุกงวดแหละแต่มันเพี้ยนก็บอกอยู่
ครับผม
มันเพี้ยนสองงวดติดกันแล้ว
โอ้มันเพี้ยนนะตาเนาะ
มันเพี้ยนก็บอกมันเพี้ยน
มันคือก็ค
มันเข้าอยู่แต่มันเพี้ยน
ือมันเข้าไม่ตรงว่างั้นนะ
มันเพี้ยนก็บอกอยู่
ใช่ไหม เป็นแนวทางตาเนาะตาเนาะ นี่นะครับผม FC แคปไว้เลยนะครับผม นี่นะ
เน้นด้วยเน้นไว้
เน้นคือ55ใช่ไหมตากะอะไรนะ
282
282เนาะ
วงไว้หน่อยดิวงไว้หน่อยดิ
วงเว้นครับผมแล้วก็29เนาะตา
นั่นน่ะไอ้เลข 29มาเลขฝัน
บวกความฝันด้วยนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ